สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกบทที่ 10 ของ Max Payne 3 นะครับ ชื่อบท ขับหรือยิงน้องสาว
ค่ะ บทนี้ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ คือเรื่องมันพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย จากภารกิจคุ้มกันกลายเป็นการล้างแค้นส่วนตัวไปเลย
ใช่ครับ เหมือนเป็นจุดแตกหักของเรื่องเลยก็ว่าได้ แหล่งข้อมูลที่เราดูกันมาก็เป็นบทวิเคราะห์เชิงลึกเลยเนาะ ทั้งโครงเรื่องฉากสำคัญแก่นเรื่อง
ค่ะ เราจะมาดูกันว่าทำไมบทนี้มันถึงทำลายความไว้ใจสุดท้ายของแม็กซ์แล้วก็เผยความจริงที่แบบโหดร้ายมาก ๆ ออกมา
ครับสำหรับคนที่ตามเรื่องแม็กซ์มาตลอด จะรู้ว่าเขาเจอเรื่องสูญเสียมาเยอะ บทนี้มันหยิบเอาความเศร้านั้นมาขยี้ซ้ำอีกทีในบรรยากาศเซาเปาโล เปิดฉากมานี่กดดันเลยนะ แม็กซ์กับโจวาน่าบรังโกหนีอยู่บนรถบัสเก่าๆ สภาพแบบสิ้นหวังมาก
ใช่ค่ะ แล้วจุดพลิกผันแรกก็มาเลย โจวาน่าบอกว่าเธอท้องกับ Raul Passos
โห ตรงนี้ผมอึ้งไปเหมือนกันนะ แล้วแม็กซ์เขามีปฏิกิริยาอย่างไรบ้างครับ
คือตอนแรกเขาก็ดูไม่เชื่อนะคะ แต่พอนึกถึงครอบครัวตัวเองที่เสียไป เขาก็ดูเปราะลงทันทีเลย มีคำพูดหนึ่งที่บอกว่า ฉันเข้าใจ ฉันก็เคยต้องการแบบนั้นเหมือนกัน มันทำให้เห็นเลยว่า เออ เขาก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งนะ มีความรู้สึก แล้วการที่เขาต้องมาปกป้องครอบครัวคนอื่นแบบนี้ มันยิ่งทำให้การหักหลังที่ตามมามันเจ็บปวดเข้าไปใหญ่
ชื่อบทขับหรือยิงน้องสาวก็มาจากตรงนี้เองสินะครับ ที่แม็กซ์บอกให้โจวานาเลือก
ใช่ค่ะ มันตอกย้ำสถานการณ์เลยว่าต้องร่วมมือกันแล้วนะ ไม่ใช่เพราะอยากทำแต่คือต้องรอด
ครับ แล้วไอ้ความร่วมมือจำเป็นนี่ก็อยู่ได้ไม่นานโดนทดสอบทันทีเลยในฉากที่อู่รถบัสใช่ไหมครับ
ค่ะ ฉากสู้กันในลานทิ้งซากรถ โรงซ่อมในออฟฟิศ คือสู้กันดุเดือดมาก
ศัตรูมาไม่หยุดเลยจริง ๆ นะครับ มันให้ความรู้สึกว่าแบบโดนไล่ต้อนจนมุมจริง
ใช่ค่ะ บรรยากาศมันสิ้นหวังมาก มันยิ่งส่งผลให้การมาถึงของพาซอสตอนหลัง ดูเหมือนเป็นความหวังเลย
ๆ จริงด้วยครับ ตอนนั้นเหมือนจะมีความหวังเล็กๆขึ้นมานะ แม็กซ์กับโจวานาก็ต้องช่วยกัน เธอช่วยเขาปีนกำแพง เขาช่วยยิงคุ้มกันให้อะไรแบบนี้
อือฮึแต่มันก็เป็นแค่ความหวังชั่วคราวเท่านั้นล่ะค่ะ
แล้วพาซอสก็โผล่มา ตอนแรกนึกว่าจะมาช่วยแท้
กลายเป็นการหักหลังที่แบบเจ็บที่สุดเลยค่ะ เขาพาโจวานาขึ้นฮอไป แต่ทิ้งแม็กซ์ไว้คนเดียว เจอศัตรูล้อมหน้าล้อมหลังเลย
ๆ โห เลือดเย็นมาก ทำไมเขาทำแบบนั้นล่ะครับ คือแรงจูงใจของพาซอสมันคืออะไรกันแน่
คือแหล่งข้อมูลเขาวิเคราะห์ว่า พาซอสไม่ใช่ตัวร้ายสมบูรณ์แบบนะคะ แต่มันเป็นการตัดสินใจที่เห็นแก่ตัวเพื่อเอาตัวรอดมากกว่า
อ๋อ
เขามีโจวานา มีลูกที่กำลังจะเกิด เขาก็ต้องเลือกอนาคตครอบครัวตัวเองล่ะค่ะ ดีกว่าจะจมไปกับแม็กซ์ที่ดูเหมือนกำลังพาตัวเองไปสู่หายนะ
อืม เข้าใจได้นะ แต่มันก็โหดร้ายกับแม็กซ์มากจริง ๆ ครับ แล้วหลังจากโดนทิ้ง แม็กซ์รอดมาได้ยังไงนะ
ก็มีตำรวจเข้ามาช่วยค่ะ ชื่อวิลสันดาซิลวาแต่การช่วยครั้งนี้มันมาพร้อมกับความจริงที่โหดยิ่งกว่าเดิมอีก
ความจริงอะไรครับ
ดาซิลวาเป็นคนเปิดโปงหมดเลยค่ะ ว่าจริงๆ แล้ววิกเตอร์บรังโกเป็นคนจ้างพาสซอสมาตลอดตั้งแต่ก่อนแม็กซ์จะมาถึงบราซิลอีก
อะไรนะครับ
ใช่ค่ะ แม้กระทั่งค่าตั๋วเครื่องบินที่พาสซอสใช้ไปนิวยอร์กเพื่อชวนแม็กซ์มารับงานนี้วิกเตอร์ก็เป็นคนจ่าย
เดี๋ยวนะ งั้นก็หมายความว่า ไอ้เรื่องงานบริการทั้งหมดนี้มัน
เรื่องโกหกค่ะ ตรงนี้ล่ะค่ะคือจุดที่แบบพลิกทุกอย่างเลย ดาซิวาเฉลยว่าแม็กซ์ไม่เคยถูกจ้างมาเป็นบอดี้การ์ดแต่ถูกเลือกมาเป็นแพะรับบาป
แพะรับบาป
ค่ะหรือที่เขาพูดว่าไอ้ฝรั่งโง่ dumb gringo นะคะวิกเตอร์เลือกแม็กซ์เพราะเขาเป็นคนนอก ชีวิตพังๆ ดูไม่มีอะไรจะเสีย เหมาะมากที่จะใช้ป้ายความผิดให้
โอ้โห กลายเป็นว่าความเจ็บปวดความพังของแม็กซ์นี่แหละ คือคุณสมบัติที่วิกเตอร์ต้องการ มันบิดเบี้ยวไปหมดเลยนะ การมาบราซิลทั้งหมดนี่คือเรื่องหลอกลวงสินะครับ
ใช่เลยค่ะ ความจริงข้อนี้มันทำลายภาพลวงตาทุกอย่างที่แม็กซ์มีเลย เขาถึงได้รู้ตัวว่า เขาไม่ใช่ผู้พิทักษ์แต่เป็นแค่เบี้ยตัวหนึ่งในเกมสกปรกนี้
แล้วพอรู้ความจริงทั้งหมดนี้มันเปลี่ยนแม็กซ์ไปเลยไหมครับ
เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ การโดนหักหลังซ้ำๆ แล้วก็การค้นพบความจริงอันน่ากลัวนี้ มันเหมือนให้เป้าหมายใหม่กับแม็กซ์เลยนะ คือเปลี่ยนจากแค่พยายามเอาตัวรอด หรือทำงานให้เสร็จๆไป เป็นการล้างแค้นส่วนตัวแบบเต็มรูปแบบ
อืม
เขาตั้งใจจะทำลายระบบทั้งหมดที่มันเอาเปรียบฉวยโอกาสจากความอ่อนแอของเขา
สรุปก็คือบทที่ 10 นี้เป็นจุดแตกหักจริง ๆ นะครับ การหักหลังจากเพื่อนคนเดียวที่เหลืออยู่ การรู้ว่าตัวเองเป็นแค่แพะรับบาป มันทำลายตัวตนเก่าของแม็กซ์แล้วก็สร้างแรงขับดันใหม่ที่มันมืดมนกว่าเดิมขึ้นมา
ค่ะคำถามที่น่าคิดทิ้งท้ายไว้ก็คือ พอทุกอย่างที่เคยเชื่อมันพังหมดแล้ว แม้แต่เรื่องราวของตัวเองเนี่ย การล้างแค้นที่มันขับเคลื่อนด้วยความจริงอันโหดร้ายเนี่ย สุดท้ายแล้วมันจะพาแม็กซ์ไปสู่การไถ่บาป หรือว่าจะผลักเขาให้ดำดิ่งสู่การทำลายล้างที่มันสมบูรณ์แบบยิ่งกว่าเดิมกันแน่